ดีครับ จากเพจน้ำมนต์ช็อปนะครับ วันนี้พาเข้าสวน มืดหน่อยนะฮะ เอ๊ะ มาทำอะไรกัน นี่นะฮะ เฉลยนะครับ วันนี้เราจะมาปัดดอกทุเรียนนะฮะ ทุเรียนจะส่งกลิ่นหอมมากนะฮะ ตอนนี้ดอกเขาเริ่มบานแล้วฮะ บานเราก็จะปัดนะฮะ เนี่ย น้องเขาก็จะปัด อ่ะ ไหนปัดสิ นี่นะฮะ น้องก็จะปัด ปัดก็ลากไปลากมานะฮะ นี่นะฮะ บานแล้วนะครับ บานหมดแล้วนะฮะ นู่นนะฮะ กลุ่มนู้นก็บานนะฮะ เนี่ยฮะ หลังพอจากเราปัดแล้วนะฮะ อันนี้คือเราปัดไปแล้วนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 5 นะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะติดนะฮะ อันนี้คือผลแล้วเขาแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ คือผลเขา เนี่ยนะ คือผลเขา เนี่ยเขาติดแล้วนะฮะ อันนี้คือเกสรตัวเมียนะฮะ ขาวๆข้างนอกคือเกสรตัวผู้นะฮะ เนี่ยเราก็จะต้องเอามาให้เขาติดนะฮะ เอ้ย ตัวในตัวเมีย <laughs> ตัวนอกตัวผู้นะฮะ เขาก็จะให้มันติดกันอย่างนี้นะฮะ โดยเราก็จะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะฮะ เนี่ยปัดเขี่ยไปเขี่ยมาแบบนี้นะฮะ เขี่ยไปเขี่ยมานะฮะ เพื่อจะให้ละอองเกสรนะฮะเขามาโดนนะฮะ ช่วยเขา เขาก็จะติดนะฮะ เขาก็จะติดผล เนี่ยฮะ ทุเรียนช่วงนี้เป็นระยะที่ต้องเข้าสวนทุกคืนนะฮะ เพราะว่าทุเรียนเขาจะบานไม่เท่ากันนะฮะ จะบานแบบไม่พร้อมกัน แล้วก็ปัดที่อื่นปัดยังไงไม่รู้ แต่สวนเราเนี่ยจะปัดกันเวลาตั้งแต่ 6 โมงนะฮะ 6 โมง แล้วให้เสร็จก่อน 3 ทุ่มนะฮะ นี่ปัดแล้วนะครับ พรุ่งนี้กลุ่มนี้ก็จะบานนะฮะ เขาก็จะบาน จะค่อยๆบานไปนะครับ รอติดตามชมกันนะครับ